เฮาก็บ่สบาย หาก็ลุกได้ในมื้อนี้
ไปกวดหาเพิ่นว่าเป็นหยังหั่นล่ะ
เพิ่นยังบ่ได้ว่าอิหยัง เพิ่นกวด เพิ่นมีแต่เช็กเบิ่งหัวใจ ย่างตากฝนไป ฝนแฮงตอนเช้านะ
โดย
ย้านบ่ทันเวียกแล้วแข่งไปก็บ่ทันคือเก่า
บ่ทันคือเก่าเนาะ
มันฝนแฮงแล้วเฮาก็ไปหยุดอยู่นำเฮือนคนแหน่หั้นนะแฮงโพดก็ไปบ่ได้แหละ
โดย บัดนี้หยุด3มื้อแล้วก็ขาดรายได้เนาะพี่น้องเนาะ
โดย
บัดนี้ไปกวดมื้อนี้หาเท่าใดหาน้อง
เบิด 500,000 ปลาย
500,000
ดีมื้อนี้ว่าเพิ่นวางยาให้แล้วว่าอยากไปแล้วมื้ออื่นหั้นย่ายังบ่อยากให้ไป ยังบ่รอดปานใดคอนี่ย่างยังบ่อยากออกฮอย
โดย
ย่างไปหับยาวหนึ่งก็อยากล้ม
ผากอันบ่พะมีนี่แหละนี่เด้
อ้าวคือบ่เก็บไว้ขายซะแม่
โอ้ยมันบ่พอสิได้ขายปันเด้นั่นมันอันนั้นมันไหลลงมาผัดมาโฮมอยู่เฮือนครัวนี้
โดยโดยเบิ่งพี่น้องแล้วโตออกเองได้นี่ฮะ
มันต่ำ
<laughs> เข้ามานี่มักแบบใดมักแบบสะอาดนะพี่น้องแบบ มักแบบสะอาดแล้วแบบมาแล้วมีแต่เครื่องกินเครื่องอยู่เนาะโอ้ตอกขังนี่บ่แม่
ตกขังอันนี้ไว้เด้มันบ่นั่นหาเก็บมาทะเลจะหน่อยมาแปะใส่นี่
โดย
ไปอยู่แล้ว
โดย
มื้อนี้เป็นมื้อที่สามเต็งมาพังเบิงซื้อยามากินพังเบิงพังไปมาเพิ่นผ่อนยังเจ็บอยู่เพิ่นว่า เจ็บหัวเจ็บขโมงตาก็เลยว่าไปกวดก็ไปมื้อนี้
โดยกราบสบายดีสบายดีพี่น้องสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะพบพ่อกับบ่าวพามีพี่น้องเอ๋ยพบพ่อมื้อนี้เนาะบ่าวพามีเข้ามาหาน้องสาวพี่น้องเอ๋ยเข้ามาหาน้องนางเนาะเข้ามาหาแม่เฒ่าอุตมะน้องฝนน้องมุกพี่น้องเอ๋ย FC เห็นบ่าวพามีเข้าไปหาแม่นางทุกมื้อทุกมื้อเนาะก็เลยว่าบ่าวพามีเอ้ยเพิ่นว่าไปหาแม่เฒ่าอุตมะน้องนางนี่เด้อเนาะไปเยี่ยมยามเพิ่นแน่ ไปมื้อนี้ก็สิเข้าไปหาเพิ่นพี่น้องเอ้ยจอดรถไว้อยู่เฮือนดองแหลมนี่แหละเนาะโดยไปมาช่วงอันนี้แน่พี่น้องเอ้ยป้าโธช่วงนี้ก็ฝนตกเลยพี่น้องเอ้ยเนาะบ้านเฮาก็ได้ฝนตกน้ำๆอยู่โธ่ย่างอันนี้ <laughs> คุมไฟอีกแล้วธรรมะนี่เนาะ
ไปหากระพ้นค่ะนั่น
โดยป้า
พ้นหากะหยุดมื้อนี้หากะเห็นแดดมื้อนี้แล้ว
โดยสบายดีแม่
โดยสบายดี
โดยใช้ร้านไปใช้เบิดเลย
พูนอยู่ในนางนางกับไข่พานางนางไปหาหมอ
เอ้า
ฮักกะมาวังคำนี่
สร้างว่าแท้ไข่ได้จักมือแล้วแม่
สามมื้อนี้แหละ
เอ้า
เจ็บคอเจ็บหัวเจ็บในขโมงตาเพิ่นนะ
เนาะ เอ้า ໄປກວດແລ້ວບໍ່?
ອັນໄປແລ້ວໝໍລະວ່າ ອັນນັ້ນເອົາວາງຢາໃຫ້ກ່ອນ ໃຫ້ກິນ 3 ມື້ບໍ່ໄດ້ 4 ມື້ນີ້ແຫຼະ.
ໂດຍ.
ແລ້ວກໍໄປຄລີນິກຫັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນວ່າຄັນກິນຢາເບິດນີ້ແລ້ວມັນຍັງບໍ່ເຊົາ ແລ້ວຈັ່ງມາກວດເລືອດ ເພິ່ນວ່າ.
ເປັນ 3 ມື້ແລ້ວບໍ?
3 ມື້ນີ້ແຫຼະ.
ອ້າວ ເນາະ ພໍໃຫ້ອັນເອື້ອຍແຫຼມໂທຫາແດ່.
ວ່າ 3 ມື້ແລ້ວ.
ອັນນີ້ຫາຈູດອັນນີ້ບໍ່ແມ່?
ຈູດອັນນີ້ແລ້ວ ຫາກະເຫັນແດດມື້ນີ້ນະ ຫາກະຂາດນີ້ ພາເພິ່ນມາແຕ່ຫາ ມາແຕ່ຄລີນິກ ແລ້ວກໍມາຈູດອັນນີ້.
ໃສຢູ່ພຸ້ນບໍ່ຊະນ້ອງສາວ?
ຢູ່ໃນພຸ້ນແຫຼະ.
ໂອ້ ດຽວເຂົ້າໄປຫາເພິ່ນກ່ອນເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ໂອ້ຍເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອັນບໍ່ມາກໍບໍ່ຮູ້ ອັນນີ້ເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ເຂົ້າໄປຖາມຫາ ໄປເບິ່ງກ່ອນ. ໂອ້ ເຂົ້າມາກໍຍັງຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະອອນມາແລ້ວກໍພີ່ນ້ອງເນາະ ຂຽວອຶມທຶມຢູ່ ຫາຄວາມທຸກບໍ່ມີເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ແບບນີ້ເນາະ. ໂອ້ ຜັກຫຍ້າຂາຂີງ ເຂົ້າມາຫານ້ອງສາວກ່ອນ. ໂອ້ ໂດຍລະ ເປັນຈັ່ງໃດ?
ຫາກໍມາແຕ່ໂຮງໝໍ.
ໂອ້ ຫາກໍມາແຕ່ໂຮງໝໍ.
ໂດຍ.
ອ້າຍຊື້ຂະໜົມມາຝາກເດີຫຼ້າເດີ. ໂດຍ ໃສສະນ້ອງໄປໃສແຫຼະ?
ອາດຈະໄປຫຼິ້ນນຳຜູ້ໃດ ໂອ້ ເດັກນ້ອຍນຳບ້ານ.
ໂດຍ ເປັນໄຂ້ ພໍຊິໂທຫາອ້າຍແດ່ ພໍຊິເຂົ້າມາຢ້ຽມ. ໄຂ້ຍຸງບໍ່ຈັກເນາະນາງເນາະ ມັນຢູ່ໃນປ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມັນບໍ່ມີຟືນມີໄຟໃນເນີ້ຍ.
ໂດຍ ຍັງບໍ່ໄດ້ບໍ່ໄຟໃຫ້ອີ່ຫຼ້າ?
ຍັງ ໂທນຳເພິ່ນກໍຍັງບໍ່ໃຫ້ຄຳຕອບອີ່ຫຍັງເລີຍ.
ໂອ້ ຫາກເງິນບໍ່ທັນຈ່າຍເພິ່ນລະວ່າຄ່າໄຟຫັ້ນນ້ອງ?
ຖອກແລ້ວເຄິ່ງໜຶ່ງ.
ຖອກແລ້ວເຄິ່ງໜຶ່ງ.
ໂດຍ.
ລວມເບິດນະເທົ່າໃດ ລວມເບິດນະ?
10,000.
10,000.
ຖອກແລ້ວ 5,000 ຍັງ 5,000.
ໂອ້
ມື້ເພິ່ນມາເຂົ້າແລ້ວຈັ່ງຖອກເບິດເລີຍນະ.
ອັນໄດ້ໂທເຊັກໂທນຳເພິ່ນເບິ່ງຢູ່ບໍ່ລະ?
ໂທຢູ່ຫາ ເພິ່ນຍັງບໍ່ວ່າງເພິ່ນວ່າ
ເນາະ ເພາະວ່າມັນບໍ່ມີຟືນບໍ່ມີໄຟນີ້ຢ້ານຍຸງແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
ນອນນອກບໍ່ຊຸມເຈົ້າດຽວນີ້ລະ?
ກະນອນນອກແດ່ ນອນໃນແດ່.
ໂດຍ.
ເຮົາກະບໍ່ສະບາຍ ຫາກະລຸກໄດ້ແດ່ມື້ນີ້.
ໄປກວດຫາເພິ່ນວ່າເປັນຫຍັງຫັ້ນລະ?
ເພິ່ນຍັງບໍ່ໄດ້ວ່າອີ່ຫຍັງ ເພິ່ນກວດ ເພິ່ນມີແຕ່ເຊັກເບິ່ງຫົວຈອກຫົວໃຈອີ່ຫຍັງຊື່ຫັ້ນນະ.
ອໍ
ແຕ່ເພິ່ນກໍວາງຢາໃຫ້ເດ້ ຢາ
ຢາເບິ່ງ ຢາດີເຈັບຄໍ ອະວິຍານຂຶ້ນບໍ່ຈັກເນາະ.
ເຈັບຄໍແດ່ ປວດຫົວແດ່.
ໂດຍ.
ປວດຫົວກໍປວດເປັນບາດແບບມຸບໆຫັ້ນນະ.
ໂດຍ ໂດຍ. ໂອ້ ມື້ນີ້ຄືວ່າຢຸດຈັກມື້ແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ໄປວຽກຫັ້ນລະ?
ສາມມື້.
ໂດຍ.
ໄປສາມມື້ນັ້ນແຫຼະ.
ບໍ່ແມ່ນຕາກຝົນບໍ?
ແຂ່ງຝົນໄປແດ່ນະ ມື້ໂຕຊິກັບມານະ ຍ່າງຕາກຝົນໄປ ຝົນແຮງຕອນເຊົ້ານະ.
ໂດຍ.
ຢ້ານບໍ່ທັນວຽກລະແຂ່ງໄປ.
ທັນບໍ່ບາດນີ້ຫານ້ອງ?
ก็บ่ทันคือเก่า
บ่ทันคือเก่าเนาะ
โดย มันฝนแฮงแล้วเราก็ไปหยุดอยู่นำเรือนคนแหน่หั้นแหละ
โดย
แฮงโพดก็ไปบ่ได้แหละ
บัดนี้หยุด3มื้อแล้วก็ขาดรายได้เนาะพี่น้องเนาะ
โดย
บัดนี้ไปกวดมื้อนี้หาเท่าใดหาน้อง
เบิด 500,000 ปลาย
500,000 ปลายพู้นพี่น้องเอ้ย
เงินเก็บไว้อยากเทอันนี้แหละ เบิดแล้ว
เบิดเลยเนาะ
โดย
โอ้ย สิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้ 500,000 เนาะน้องเนาะ มื้อหนึ่ง 70 80 พี่น้องเอ้ย หลายมื้อเติบได้น้องเราไปก็ได้
หลายมื้อเติบแล้ว โฮมไว้ว่าอยากเทอันนี้อีก เท
โดย
ให้มันบ่เปื้อนตีนเปื้อนมือย่างขึ้นเรือนหั้นนะ
พอได้เทเนาะ
โดย
พอได้เทเดิน อันนั้นเราก็เทเองเล่าพี่น้องเอ้ย คอกเป็ดคอกไก่เราก็เทเบิดเลย ยุงหลายกลางคืนเนาะล่ะเนาะ
ยุงหลาย
กินข้าวแซ่บอยู่บ่
บ่อยากแซ่บเดะ คอไข้อยู่
โอ
กินหยังก็บ่อยากลง
้
มันบาดคอนะ
ลำคอบาด
โดย มันบาดอยู่ในแล้วมันก็ไข้อยู่นอกหั้นนะ เสียงก็ <laughs> มันก็แหบๆแหน่แหน่ มันบ่นั่น
โดย แล้วก็บาปเราที่ว่าไข้หนักเลยตากฝนอันตรายได้ฝนยามนี้ก็ได้เนาะน้องเนาะ
โดย
ตอนมาบ่หรือว่าตอนไป
ทั้งตอนไปทั้งตอนมา ตอนมาก็ฝนก็ยังบ่ได้เซาซ้ำ
ส่วนหลายอันทุกมื้อนี่อันยามฝนนี่สิตกลัดเช้าลัดแลงเนาะ
โดย
เห็นใจน้องเราอยู่พี่น้องเอ้ยจักสิว่าจั่งใดบ่พอมีก็ได้ การไปการมาแม่ย่าแม่ยิงหาผักขายสู้ขนาดเนาะนางเนาะ
โดย
ยังสู้คือเก่าพี่น้องเอ้ย
สู้ขนาด ว่าดีมื้อนี้ว่าเพิ่นวางยาให้แล้วว่าอยากไปแล้วมื้ออื่นหั้น ย่ายังบ่อยากให้ไป ยังบ่รอดปานใดคอนี่ ย่างยังบ่อยากออกรอย
โดย
ย่างไปหับยาหนึ่งก็อยากล้มอยู่
ไปกวดพี่น้องเอ้ยขี่ยังไป
จ้ะ จ้างรถ
จ้างรถ
โดย
โอ้
จ้างรถก็สองคนก็70
โดยบอกว่าทุกมื้อนี่น่ะเนาะพี่น้อง อันอิหยังก็เพิ่นเอิ้นรถอิหยังก็แท็กซี่
แท็กซี่โดยสาร
เนาะ โอ้บ่อนเฮาไปกวดแม่เฒ่ามะนี่บ่
โดย
โอ้จั่งใดหลานไข้แล้วสิไปเวียกได้บ่เนาะเนาะแม่เนาะ
บ่ได้ไปเลยไปในใด
โดย
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ได้มักสลีบ่นี่หรือว่าจั่งใด
เอามาผากอันบ่พามีนี่แหละนี่เด็ก
อ้าวคือบ่เก็บไว้ขายซะแม่
โอ้ยมันบ่พอสิได้ขายปันกันกิน
เอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยเอามักสลีให้บ่าวพามีเพิ่นว่า
ก็เอาให้นางแหลมเพิ่นแน่
โดย
พอได้อยากค่ะ
ต้มหยังหาแม่คือดังไฟลุกแท้
ว่ามื้อแลงเงินสิต้มมีกินว่ะ
ต้มมีกิน
โดย
โอ
ต้ม้หมี่กินเอาเพิ่นก็
ให้เด้เนาะผู้เว้าเก่งๆข้อยเนาะไปลิ้นบ่เนาะน้ำฝนกับน้องมุกนี่
ผู้ยังบ่มาไปลิ้นทางผู้
<laughs>
<laughs> คำแล้วไปลิ้นแหละ
โดย ได้แล้วบ่แนวแอ้มอันบนสวนใหม่นะแม่
ยังแหละยังบ่ทันได้
ก็สิเอาหยังแอ้มติกะว่าสิปลูกหยังปลูกเบิดบ่
ยังว่านั่นแหละถ้ามันแป้นแล้วก็สิปลูกเบิดนั่นแหละ
<laughs>
แนวใดมันได้กินก็สิปลูกเบิดนั่นแหละ
โดย
ยังบ่มีแนวขังอยู่
ลานพัด ป่วยซ้ำพี่น้องเอ้ย
ร้านกะไข่ใส่นี่บ่ได้ไปฮอดเวียกบ่ได้ไปเห็นฮอดเวียก3 มื้อนี่เลย แม่นนั่นเลย ไปกวดแล้วเพิ่นว่ากินยาวางยาให้แล้วเพิ่น อันนั้น
เพิ่นเจาะเลือดเบิ่งบ่นาง
ยังบ่ได้เจาะ
บ่ทันได้เจาะเพิ่น
โอ
เพิ่นวาง้ยาให้ก่อนเพิ่นว่าถ้าว่ากินยาเบิดนี่บ่เซาเลยให้กลับมาแล้วสิเจาะเลือดเพิ่นว่าสิแทงเลือด
ว่า
โดย
ไปกวด
ถ้าว่าเฮาสมมุติว่าบางเทื่อเป็นไข้ป่าไข้ยุงเนาะเพิ่นจะบ่ใส่สโลมหรือว่าน้ำเกลือให้ มีแต่ว่าอยากแนะนำน้องน่ะกินน้ำหลาย
โดย
โดย
ๆเพิ่นเอาให้อยู่บ่น้ำที่ว่าแช่หั้นน้องแนวแช่เอาให้อยู่บ่
บ่เพิ่นวางแต่ยาให้
โอ
เพิ่นวาง้ยากินก่อนเพิ่นว่าให้3 มื้อบ่หรือ 4 มื้อ
วางแต่ยา เพิ่นว่ากิน3 หา 4 มื้อ ก็อยากเข้าทิศแล้วเพราะยามันก็หลายเติบ
โดย ไปกวดเทื่อหนึ่งก็เบิดตั้ง
เออ
4-5 แสนพู้นเนาะพี่น้อง
นั่นเลยกันไปเลย
โดย กินข้าวก็เจ็บคอน้องแล้วว่ะเพราะว่าอาจจะเป็นลำคออักเสบบ่หรือว่าจั่งใดเนาะเพราะว่าคอเราไข้
เนี่ยคออะมิดานนะ
โอ้
คออะมิดานไข่
ใช่น้อง
นี่มันไข่ในนี่
ลำคอไข้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เลียวไปข้างนี่มันก็เครื่อง
เออ เพิ่นว่ากลืนกะมันเครื่องมาเจ็บเพิ่นว่า
ได้วางเอ็นเลยแหละ
โดย
มันคออะมิดาน
เป็นนำเจ้าตากพลหั้นแหละน้องเอ้ย
แม่นแล้วเปลี่ยนน้ำตากผลผลพันหลายแน่
โดย
ช่วงนี้ผลหลายผลคู่มือคู่มือฮักก็มีมื้อนี้นี่บ่เห็นตกนี่
โดย ก็คิดอยู่แม่เอ้ยว่านอนกลางคืนว่าน้องสาวน้องนางนี่ไปเฮ็ด ไปรับจ้างอันขายผักนี่โอ้ยว่าสิไปแต่เช้าแล้วพวมนอนม่วนเว้าแล้วก็เนาะ
โดย
<laughs> คันบ่ตกกลางเว้นผันกลางคืนฝนก็ดี
โดย
นี่ก็ได้
นี่แหละเสาหลักของครอบครัวป่วยแล้วก็อันนั้นแหละพี่น้องเอ้ยไม่ว่าจั่งใด สู้ตลอดเนาะแม่เนาะ
สู้แล้ว
ตั้งแต่มาหาครอบครัวเพิ่นพี่น้องเอ้ยแต่บ่พอมีเข้ามาเริ่มบุกเบิกสมัยตั้งแต่นอนอยู่ป่าลาวก็ได้
ถ้านอนอยู่ป่าบ่ได้พักนะ
ยังสู้คือเก่าเนาะถ้าว่ามานี่แบบเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครอบครัว เงิน4-5 แสนว่าสิเก็บเงินไว้ซื้อปูนเทอันนี้บ่น้อง
โดย
โอ
เราจะเทอัน
้
บนเฮือนครัวนี้
โดย
พอมันบ่เปื้อนปานใด อันนี้มันน้ำมันอันนั้นมันไหลลงมาผัดมาโฮมอยู่เฮือนครัวนี้
โดย
มันต่ำ
เบิ่งพี่น้องแล้วโตออกเองได้นี่ฮะ <laughs> เข้ามานี่มักแบบใดมักแบบสะอาดนะพี่น้องแบบ มักแบบสะอาดแล้วแบบมาแล้วมีแต่เครื่องกินเครื่องอยู่เนาะ เรียกว่าคักอยู่
เบิ่งฝนตกก็อยู่เทิงก็ยังอยากหัวอยู่จักสิเฮ็ดแนวใด
ว้า เฮ็ดครัวบ่น้อง
อยากหัวหวังสีหน้า
หัวได้ตั้งบ่ได้ว่าอยากหัวตั้งเปียกได้
เปียกเบิดเลยหงเบิดเลยน้ำอยู่ใน
โดย
มันพาดเข้านา
อยากให้สร้างเราเพิ่นมาเบิ่งให้ก่อนเนาะ
มันสีหน้าแบบ
มันหัวเส้นเลย
มัน
โดย
ตั้งแบบมันตั้งโห้ยลงมาเลยนะส่ำว่าบ่มีหยังขังเลย
โดยโดย
มันผ้าขาวเปียกนะ
โดย
เปียกเบิดทางใน
เพราะว่าเป็นทรงโมเดิร์นได้บ่มีแนวอัดเนาะอันบ่อนอนามันหั้นนะ
แม่
แม่
เพราะว่าช่วงเราเฮ็ดแตะกี้ผัด ช่วงฝนบ่ตกเนาะ
มันบ่ มันฝนบ่ตก
โดย เดี๋ยวสิให้อ้ายเพิ่นเข้ามาเบิ่งให้เนาะ
ก็มันลมละเปียกโลดค่ะมันลมมันฝนมันลมมันหนาค่ะตกนิ่งๆมันก็ธรรมดา
โดย ให้อ้ายเพิ่นหาสังกะสีมาปิดให้น้องนางก่อนพี่น้องเอ้ย
มันลมแล้ว
บ่ได้ได้ซะเนาะ
ได้ได้เอาสักกะสีอัดนั่น
เพราะว่าฝนแห้งพี่น้องเอ้ยช่วงนี้
ฝนแห้งฝนลาย
ป้าเป็ดไก่เพิ่นพาแม่พาลูกไปเบิ่งเลยบ่ได้เห็นแต่หึงพี่น้อง โดย
<laughs> เกลือแล้วเกลือห้ามเพิ่น้
โอ
ได้
ป่วยกันยังเอาอันนี้มาให้อ้ายเนาะอีหล่ะ
อันนี้ก็เก็บของเขามาแล้วก็สิตอกใส่อันนี้นี่นี่เด้
เจ้าหะบ่
นี่เด้นี่เด้ นี่เด้
โอ้ตอกขังนี่บ่แม่
ตอกขังอันนี้ไว้เด้มันบ่นั่น หาเก็บมาทะเล็กทะหน่อยมาแปะใส่เด้
โดย โอ้เห็นแหละแม่เอ้ยมักแบบนี้แหละ
ขังนี้
ผู้เป็ดไก่ฟาดโธ่พี่น้องเอ้ย
เก็บหันเก็บนี่ มีทอนนะเว้ยเพิ่นให้
โดย
เกลือเพิ่นนะ
มีติโตใหญ่ๆ โอ้ ย่านบ่พอมีเด้นี่เนาะ
เออย่านเลยค่ะ
<laughs> เออ
ได้เกาะเต็มนำ
โดย อุดมสมบูรณ์คักพี่น้องเอ้ย โอ้ น้องสาวหน้าจนซีดเลยพี่น้องเอ้ย
บ่ได้นอน3 คืนน่ะ
นอนบ่หลับเนาะ
เจ็บขโมงตานำเพิ่นว่าเจ็บหัวเจ็บข้โมงตาว่ะ
โอ
มันแบบเราได้นอนประมาณสมมุติว่าเรานอน6หรือ7 โมง9 โมงหรือ10 โมง11 โมงเราได้ลุกมาแหละ
ร้อนๆหนาวๆ
มันลุกมานั่งไอโดยเฉพาะจนสอดแจ้ง
ว่าสิเช้าว่าสิบ่ไปหั้นแล้ว
โดย
มื้อนี้เป็นมื้อที่สามเต็งว่าพังเบิ่ง ซื้อยามากินพังเบิ่งพังไปมาเพิ่นผ่อนยังเจ็บอยู่เพิ่นว่า เจ็บหัวเจ็บขโมงตาก็เลยว่าไปไปกวดก็ไปไปมื้อนี้ว่า
โดย
เลยพาไปซะมื้อนี้ค่ะ
ค่ารถค่าล่างอีกเนาะคนหนึ่ง70,000ก็140,000พี่น้องเอ้ย ปัญหาเงินบัดมื้อหนึ่ง70-80,000เนาะ หาเงินสองมื้อพี่น้องยังได้ค่ารถไปเทื่อหนึ่ง นี่แหละหาเงิน เพื่อตัวเองเจ็บไข้เนาะสิว่าจังใด
โดย
เปิดเจ็บมันเป็นนั่นนี่แหละยากแหละ
แม่น เอ้ยเนาะสิว่าจังใด มากะ ตะกี้เห็นน้องเพิ่นเฮ็ดหันเฮ็ดนี่มาพี่น้องเอ้ยมาผัด
บ่ได้เฮ็ดไปหาเงินก็บ่ได้ไป
โดย
สามมื้อนี้ได้ขาดมานี่สามมื้อสี่มื้อแล้วบ่
3 มื้อ
สามมื้อเนาะ
ย่าและบัดนี้สู่เนาะกับน้อง
ยานี่แหละ
โดย
หานเฮ็ดนี่อยู่นี่แหละ
โดยป้าไปนั่งอยู่ก็ได้แม่เนาะเขามาเยี่ยมมาเบิ่งมาผัด ไข่ซ้ำพี่น้องเอ้ย มาก็มืดได้เนาะเพราะว่าอันนี้มัน
มืดแล้วไฟมันบ่มี
โดย เออ อยากสีมืดๆแน่พี่น้องเอ้ยบ่พอมีเปิดอันนี้ก่อน เพราะว่ามันค่ำแล้วเนาะ เห็นที่ดอกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิต้มหมี่กินติ
ต้องมีกินคนแหละ
ต้มมี่
ชีวิตคนเฮาเนาะนางเนาะสู้พี่น้องเอ้ยถือว่าบ่าวพามีนี่ยอมรับพี่น้องเอ้ยว่าน้อง สู้อีหลีกับชีวิต
อืม
สู้มาตลอด
ฝนตกก็บ่ได้อยู่บ่ได้เซา
เป็นน้ำแข็งพ้นแน่บางทีบางมื้อผัดแข่งพ้นไปหั่นนะ
โดย
แข่งพ้นไปเวียก
ใครแต่ว่าน้องบ่เป็นหยังเนาะผู้น้อยๆนะ
บ่เป็นหยังผู้
หากส่วนหลายนี่พาไปบ่น้องผู้น้อยๆสองคน
ฝนตกก็บ่เอาไปแหละ
ฝนตกบ่เอาไปแหละ ไป ส่วนหลายก็มีแต่ แข่งผู้เดียวไปผู้เดียว
โดย
มันเป็นไข้เป็นอันนั้น
เป็นเบิดสามเพิ่นแห้งแล้วแล้วเนาะแม่เนาะ
โอ้ยให้ยากแล้ว
โดย
ยากก็แพงแพง
อันนี้เพิ่นนัดไปกวดหรือบ่หรือว่าจั่งใด
เพิ่นให้กินยาเบิดก่อน
กินยาเบิดถ้าว่ายังบ่ไข้ก็คือไปกวดคืนเนาะ
แม่นไปแทงเลือด
แต่เพิ่นบ่ได้แทงเลือดให้เนาะมื้อนี้น่ะเนาะ
บ่เพิ่นบ่แทงนะ
เอ อ
เพิ่นว่ากินยานี่หมดซะก่อนค่ะมันยังบ่เซานี่จังมาแทงเลือดเพิ่นว่า
โดยโดย
กวดเบิ่งเพิ่นว่านี่ยานไข้ยุง
ไข้ยุงไข้ป่าแหล้วเพราะว่า บ่มีไฟแล้วพัดลมอิหยังก็บ่มี
เนาะ
โทรก็มิดอั่นเจ็บแข้งบ่ผู้ไฟหะหรือว่าจั่งใดก็
น่าจะเซาแหละค่ะเลาไปเวียกอื่น เลายังบ่อันนั้นให้
ยังบ่มาอยู่ว่า2 ทิศว่ะ
กลัวแล้วเนาะแต่เอื้อบุญเข้ามานี่ก็
ไป2 ทิศปลายแล้ว
โดนเติบแล้วพี่น้องเอ้ย
เกือบสิเข้า3 ทิศแล้ว
เพราะว่าจ่ายก่อน5,000ยังค้าง5,000
ยังค้าง5,000
โอ้แบบทรายอิหยังก็อยู่นำเพิ่นเบิดเลยบ่แม่
โดยใช้ยังก็อยู่นำเพิ่นดอกไฟดอกหยัง
แบบมีแต่เฮาน่ะพร้อมใช้งานเนาะ
โดย
โดยโดย มีหยังว่าใครได้พอได้ใช้ใต้ห้องน้ำห้องใน
อันแล้วพอได้ อันนี้ถ้าแต่โซลาร์เซลล์เพิ่นยังบ่มาได้มืดเลยยังบ่มาอยู่
แม่นแล้วต้อง6 โมงพู้นแหล้วเนาะอันนี้นั่นสิฮอด7
โดย
โมงยังเลยพี่น้องนี่
หันแล้วยามมันพ้นหลายมันก็บ่มา
เด้ เห็นบ่ โดย ยามฝนผัดไฟบ่หุ่งเด้เนาะ <laughs>
มันพังๆอยู่เลย
แม่น มีแต่ว่า อันนั้นก็โทรนำเพิ่นหั้นนะน้อง
โดย
โทรนำเอง
คือแบบซี้แหละพี่น้องเอ้ยเบิ่งมันมืดคืออยู่ ได้แต่เปิดหน้าต่างบ่นอนกลางคืนกันนะ
เปิดหน้าต่าง
เปิดหน้าต่างอะไร
<laughs> ชินแหละเนาะก็บ่ย้านแล้วบัดนี้
บางเทื่อฝนตกก็บ่ได้เปิด
โดย ອ້າຍກໍເຂົ້າມາເບິ່ງນ້ອງເອີຍ ມີຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນແນະນຳວ່າ ເພາະວ່າອ້າຍກໍປະຈຳຢູ່ເຮືອນແມ່ນາງພຸ້ນແຫຼະ ຟາກທາງເບື້ອງນັ້ນ.
ເອີ
ໄປຫາຢ້ຽມນ້ອງນາງນີ້ເດີວ່າ ນ້ອງສາວເຂົາບໍ່ມາຫະ ຄືວ່ານ້ອງມຸກນ້ອງຝົນຊະດອກ.
ໄປຫຼິ້ນແຖວເຮືອນນັ້ນແຫຼະ ຄ່ຳແລ້ວໄປ
ມື້ນີ້ໄປໃສມື້ນີ້ຫາແມ່ເຈົ້ານະ?
ອ່ະ ກໍພາເພິ່ນ
ເອີ ພາໄປກວດເນາະ.
ພາໄປກວດນີ້ແຫຼະ.
ເລີຍບໍ່ໄດ້ຄົວນຳສວນນຳຫຍັງ.
ບໍ່ໄດ້ຄົວນຳສວນ ຈະວ່າໄປຈູດມັນແດດແດ່ມື້ນີ້ ກໍເລີຍໄປຈູດ ຢ້ານຝົນຕົກມາອີກມື້ແລງຫັ້ນນະ.
ໂດຍ ຄ່ອຍເຮັດຄ່ອຍໄປຫັ້ນແຫຼະແມ່ເອີຍ. ເຮັດໄປ ເຖິງວ່າບໍ່ແມ່ນທີ່ເຈົ້າຂອງ ລາວກໍຍັງເຮັດໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຮັດແລ້ວມັນໃກ້ເຮືອນເຮົາ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ມາຢູ່.
ປູກຫຍັງແດ່ແລ້ວຫັ້ນນະ?
ປູກໝາກຂຽບກັບກ້ວຍ.
ໂອ້
ຍັງບໍ່ໄດ້ເອົາຫຍັງໃສ່ ຄັນເອົາແນວໃສ່ເພິ່ນຢ້ານງົວມາກິນ.
ໂດຍ.
ຍັງບໍ່
ປູກຫຼາຍພັດຢ້ານງົວເດ້ ຢ້ານງົວຢ້ານແບ້ເດ້ ມັນເຂົ້າມາເປັນໝູ່ເປັນຝູງໃຫຍ່ແທ້ໄດ໋.
ໂດຍ ໂດຍ.
ງົວນະກໍໄດ້ ບໍ່ທັນໄດ້ມີຮົ້ວມີຮາວ.
ອັນນີ້ນະມືດເດ້ພີ່ນ້ອງ ວ່າເພິ່ນມີໃຕ້ໂທລະສັບນີ້ ເຫັນບໍ່ນີ້? ນີ້ເນາະ ຄັນວ່າອັນມີໄຟຍັງວ່າພໍໄດ້ໄຕ້.
ໂດຍ.
ເອີເນາະ ຜູ້ເຈົ້າຂອງໄຟນີ້ໂພດແທ້ນີ້.
ໂພດແທ້.
<laughs> ໂດຍ.
ໃຜເຂົ້າກໍດົນແທ້ໆ ໄດ້ຈັ່ງໄດ້.
ເອີ
ເຮືອນຜູ້ໃດກໍໄດ້ເປັນ
ອັນຜູ້ດຽວກັນບໍ່ ຜູ້ເຂົ້າໄຟກັບຂອງປ້ານາງນີ້? ໜ້າຈະແມ່ນເນາະ.
ລາວວ່າມາເຂົ້າຫຼາຍຫຼັງຢູ່ແຖວນີ້ລະວ່າ.
ແມ່ນແຫຼະ ເພາະວ່າ
ເກັບໄຟເດ້.
ໄດ້ຍິນແມ່ບຸນທະວີເວົ້າກັບຜູ້ດຽວກັນນີ້ແຫຼະ. ເພິ່ນເວົ້າຊ່ວງຕະກີ້ ບັນທາດບໍ່ເພິ່ນນະ?
ຢູ່ບັນທາດ.
ໂອ້ຍ ແມ່ນແຫຼະ ຜູ້ດຽວກັນ.
ລາວມາເກັບໄຟເດ້ ເກັບໄຟແຖວນີ້ມີແຕ່ລາວມາເກັບນະ ຜູ້ມາເກັບໄຟນະ.
ໂດຍ ຂອງແມ່ປັດນີ້ກໍລາວເນາະ ແມ່ເອື້ອຫຼານີ້.
ກໍຊິແມ່ນແຫຼະ
ເພາະວ່າຄຸ້ມນີ້ມີແຕ່ແຖວນີ້ເບິດເຮົາວ່າ. ເອົາສະຄ່ຳແລ້ວອ້າຍເມືອເດີນ້ອງເດີ.
ໂດຍ.
ຄັນວ່າແນວໃດກະໂທຫາສົ່ງຫາເນາະ ໃຫ້ເອື້ອຍແຫຼມສົ່ງຫາເຮົາກໍໄດ້ ວ່າພໍຊິໄດ້ເຂົ້າມາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລະມື້ນີ້ກໍເຂົ້າມາຢ້ຽມມາຢາມ ພໍໄດ້ຮັບຂ່າວບໍ່ດີຊ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ອງບໍ່ສະບາຍເລີຍ. ເອົາ ຄັນວ່າແນວໃດກໍໂທຫາອ້າຍເດີນ້ອງເດີ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ສະບາຍດີລະ.
ສະບາຍດີ.
ໃຫ້ເຮົາບໍ່ນະຫາແມ່?
ເອີ ເອົາມາກິນ.
ໂອ້ຍເນາະ ຄືໃຫ້ຫຼາຍແທ້.
ເອົາພໍດີໝໍ້ຕົ້ມໜຶ່ງ ພຸ້ນລະໜ້ອຍໃຫ້ແຫຼມມື້ເຊົ້ານີ້ກໍຊ່ຳນີ້ແຫຼະ.
ໂດຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ເອົາຕົ້ມນຸ້ມແທ້ໆ ໄດ້ໝາກສາລີເຂົ້າໜຽວ.
ໂດຍ.
ບໍ່ໄດ້ຂາຍດອກ ເອົາໄວ້ໃຫ້ຫຼານກິນ ປັນ.
ເອົາ ເຊົາໄວໆເດີນ້ອງເດີ.
ໂດຍ ຂອບໃຈເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ນ້ອງສາວໄຂ້ແລ້ວບາດນີ້. ພີ່ ໄຟຫາກະໄຕ້ເນາະນາງເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ໂດຍ. ເອົາ ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄລິບນີ້ເນາະ ນ້ອງສາວໄຂ້ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລະ ອີ່ຕົນເພິ່ນຢູ່ໄປແຕ່ລະມື້ກໍຕາກແດດຕາກຝົນ ຕ້ອງສູ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ຊີວິດຄົນເຮົາກໍໄດ້.
บ่ว่าน้องนางไผก็คือกัน สู้ชีวิต ลาวกับผู้ใหญ่ຊ່ອຍຕໍ່ມືຕໍ່ແຂ້ງຕໍ່ຂາໃຫ້ ໄດ້ມີບ່ອນຢູ່ບ່ອນເຊົາເນາະ ມີເຮືອນມີຊານຢູ່ກະຍັງສູ້ຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕ້ອງເຮັດຕ້ອງຫາ ເພື່ອລ້ຽງນ້ອງລ້ຽງຍ່າ. ຜ່ານມາເນາະ ລາວກະສູ້ ນອນຢູ່ປ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄັນແມ່ບຸນທະວີເພິ່ນບໍ່ຊື້ທີ່ທາງໃຫ້ ລາວກະຄືຊິບໍ່ມີມື້ນີ້ເນາະ. ແລ້ວກະດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ວ່າລາວຮູ້ຈັກທຳມາຫາກິນ. ຈັ່ງໃດກໍຝາກເປັນກຳລັງແຮງໃຈໃຫ້ຄອບຄົວນ້ອງນາງເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຝາກພໍ່ແມ່ FC ທຸກທ່ານເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເພິ່ນແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປ ຄລິບນີ້ບ່າວພາມີຊິໄດ້ຂໍຈົບຄລິບກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພົບພໍ້ຄລິບໜ້າເນາະ. ຖ້າວ່າພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຢາກໃຫ້ບ່າວພາມີພານ້ອງໄປຊື້ຫືດຊື້ຢາ ຫຼືວ່າພາໄປກວດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຫຼືຢາກຝາກໃຫ້ບ່າວພາມີພານ້ອງເພິ່ນໄປ ກະສາມາດທັກຫາບ່າວພາມີໄດ້ເດີເນາະ. ຄລິບນີ້ລາໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.